สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหลังบ้านกัน ก่อนเราจะออกไปข้างนอก นี่แอปเปิล แต่เราจะมาเก็บผักกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย กันเลยข้างหน้า นี่ เราจะมาเก็บนี่ เก็บไปได้แล้วนิดนึง เลยบอกโอ้มาถ่ายคลิปดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเก็บดอกกระหล่ำค่ะ แล้วเราจะไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปฝากเพื่อนๆคนละดอกสองดอก เผื่อใครกินเป็นเนาะ ตัดเองทำเอง ทำง่ายๆนี่จ้ะ เห็นไหม ส่วนใบเขาเนี่ยเราจะ เอาไว้ ทำคอมโพสต์ ทำปุ๋ยหมัก นี่กำลังทำราดหน้าอร่อยเลย เย็นนี้จะทำราดหน้ากิน ฝนมันตกค่ะฝนมันชุกมากก็เลยแบบเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวดอกมันเสีย โดนน้ำแล้วดอกมันเสีย นี่ค่ะ นี่ กระหล่ำของเรา เดี๋ยวเราจะเลือกตัด อันนี้ก็เริ่มไปแล้วต้องตัดแล้วค่ะ นี่ เราก็จะเอาแบบนี้ ถือกล้องรุ่นไหนรุ่นขาหนีบนะคะมีสลัก นี่ ตัด ส่วนตัวเราชอบกินตรงนี้มันค่ะนี่ใบนี้ นี่ จะเริ่มโดนน้ำแล้วเนี่ย นี่สวยค่ะสวย เอาใบออก วางไว้ตรงนี้แหละทำปุ๋ยหมัก พื้นที่ว่างเราก็เห็นไหมคะเราปลูกแทรกปลูกแซม เราปลูกต้นหอม หอมญี่ปุ่นต้นหอมใหญ่ญี่ปุ่น ก็เรียกว่าต้นลิก ดอกนี้ก็สวย เสียดายค่ะทำยังไงไม่ให้มันโดนฝนเนี่ย ดอกรุ่นนี้กำลังอร่อย ไม่ฝ่อ ต้นนี้แก่แล้วเนี่ย และตรงพื้นที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาผักชีมาหว่านนะคะ เอาผักชีมาหว่านแทนเลย ผักชีต้นหอมปลูกได้หมด ดอกนี้ไม่สวยเลย ข้างใน สลัด ก่อนจะเอาไปเพื่อนๆเราต้องดูก่อนนะคะข้างในมีสลักไหม เดี๋ยวเขากรีดตายกันมีแต่คนกลัว เล็กๆเล็กๆแต่สวย อันนี้ยังสวยอยู่เก็บไว้ก่อน นี่ก็ยังสวยอยู่ อันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะตัด นี่ต้นนี้ตัด เนี่ยชอบใบขนาดนี้ ผัดอร่อย อร่อยกว่าคะน้าอีก นี่จ้ะ นี่สวยๆ สวยไหมรุ่นนี้ ไม่ได้เช็ด มีสลักหรือเปล่า อย่าทำเป็นเล่นไป ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ เราจะออกไปข้างนอกค่ะ แต่ว่ารอสามีไปตัดผมก่อน ถ้าสามีอยู่บ้านนี่ก็คือต้องใช้คำว่ารอ รอค่ะ รอ เราห่อแบบนี้ได้ไหมอะ เดี๋ยวเราจะลองเอาเชือกมัดไว้ เชือกมัดไม่ให้นางโดนฝนกันเนาะ ดูซิว่าเขาจะสวยไหม เขาจะอยู่กันได้ไหม อยากลองว่าอยู่ได้นานแค่ไหน นี่ห่อไว้แบบนี้ เอามีดหายค่ะ กำ มีดค่อยหาย โอ้ย โอ้นี่เจอแล้ว นี่อีกดอก อันนี้ก็ต้องตัดแล้วค่ะ ตัด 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 ตัดให้หมด อันนี้คือผัก organic แท้ๆเลย แม้แต่น้ำยังไม่ต้องรดเลยค่ะ เราฝากเทวดาเลี้ยงเนาะ อันนี้คือกะหล่ำ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เชือกมาห่อเขาไว้ อันนี้คือกะหล่ำนะคะ ไม่ใช่ไอ้กะหล่ำดอก เราจะห่อไว้แบบนี้ เราลุ้นจะได้กินกะหล่ำหัวใจค่ะ นี่ ลุ้นลุ้น นี่เป็นการปลูกกะหล่ำครั้งแรก ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษเนี่ยคือครั้งแรกของการปลูกกะหล่ำของป้าเนาะ อันนี้ใหญ่แต่ต้นค่ะ ต้นใหญ่สวย นี่ ต้นใหญ่สวยมาก แต่ดูดอกสิเล็กนิดเดียว เอาไว้ก่อน นี่ดอกนี้สวย สวยงาม แต่ดอกนี้ดูนี่ เริ่มไปแล้วค่ะ ต้องเก็บแล้ว ถ้าดอกไหนไม่ ดอกนี้ต้องเก็บแล้วค่ะ ไหนไม่สวยเราก็ต้องเก็บไปเลย เพราะว่าถ้าโดนน้ำมันจะเละ เดี๋ยวไม่ได้กิน เดี๋ยวก็เปื่อยน้ำ นี่จ้ะ กรอบ เอา กรอบๆ แค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะเอาใบไปไว้ทำคะน้า นี่ค่ะ เดี๋ยวใบพวกนี้เราเอาไว้ไปทำไอ้ราดหน้า นี่จะผลงานของเรา อันนี้ก็ดอกเล็กๆ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งลืม เดี๋ยวทิ้ง นี่จ้ะ ดอกนี้ค่อยๆ กินไปนะ เดี๋ยวเอาเชือกมามัดไว้ดีกว่า เอาใบเขาปิดไว้ มีสลัดไหม เราก็จะเอาใบเขาเนี่ยค่ะ ปิดไว้เลย ไม่ให้กระโดนน้ำฝน อันนี้คือการทดลองนะคะ ไม่ใช่เคล็ดลับนะคะ ทดลองค่ะ เพราะว่า ป้ายังไม่เคยปลูก ผักกะหล่ำ นี่เป็นปีแรก อาจจะต้องปลูกตั้งแต่สิงหาหรือเปล่า เราจะได้ทันกินค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใบพวกนี้เราก็ตัดออก นี่ เอาไว้มันอยู่อย่างนี้ ค่ะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวลองห่ออีกสักต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้ด้วย กล้องอาจจะสั่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ทำเองถ่ายเองค่ะ จะหวังพึ่งสามีนี่ไม่ได้หรอกเพราะนาง ถ้าให้สามีถ่ายรูปเนี่ยโอ้โห รูปนี่ไม่ได้เรื่องเลย เราจะห่อไว้อย่างนี้แหละค่ะ ความจริงเราน่าจะห่อตั้งนานเนาะ ไม่มีเวลา มีแต่เวลาเข้าป่า ค่ะ แค่นี้พอวันนี้ นี่ เห็นไหม ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเขาย่อยสลายเองเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราได้เยอะไหมเนี่ย ขอวาง ตรงนี้ นี่ค่ะ อุ้ย เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ราดหน้าค่ะ เมนูราดหน้าค่ะคืนนี้ เย็นนี้คือราดหน้า เก็บไปคืน กลับเข้าบ้านกัน ไปค่ะ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ